วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกมโปเกมอนกันอีกครั้งนะทุกคน ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือเราห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวนี้เราไม่ใช้ skin ตัวละครแล้วนะ รู้สึกว่า ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราไม่อยากใช้แล้วนะทุกคน สู้ไม่ได้ก็ถอยมา อย่ามัวแต่ไปสู้เลย หรือเราจัดการเองคนเดียวเราไหวนะทุกคน แต่เพื่อนน่ะไม่ไหว จะหนีไปไหน 3ตัวแล้วยังไง เราก็ไหวอะ มาเหอะ หรือไปดังป้อมล่างก่อนนะทุกคน skill ไปเลยนะทุกคนยังไงก็เราก็รอดนะ เรียบร้อย เหลือป้อมใหญ่ป้อมเดียวแล้ว ขอไปจัดการในตัวด้านบนก่อนนะทุกคน หมั่นไส้นะไม่ใช่อะไรนะ บอกแล้วนะว่ายังไงเราก็ไหวนะทุกคน ตอนนี้แป๊บหนึ่งนะ สกอร์เราประมาณ ความเป็นทีมเราคือ5 เราสู้ประมาณ เท่าไหร่นะ ใช่ เราสู้5นะ ความเป็นทีม3เอง เราห้ามตายนะทุกคน ถ้าเราตายคือ game over นะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ชัวร์ห้ามตาย ห้ามตายที่ว่าคือห้ามแพ้นั่นแหละทุกคน อันนี้ยังไหวอยู่ไม่เป็นไรนะ โอ้โห สู้7ความเป็นทีม3คือเราเล่น เราว่าเราก็เล่นกากเลยนะ คือแบบ มันก็เกินไป รู้สึกว่าเสียเปรียบตอนดังมากกว่านะ แต่ก็ช่างมันเถอะทุกคน จังหวะนี้ดังไปก่อนนะทุกคน อย่าเพิ่งสู้นะ ไม่งั้นเราเสียเปรียบ แต่ถึงเราตายก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะเราเหลือ2ป้อมเลยนะ มันง่ายนะ มันง่ายที่ว่าคือโหมดยากนะทุกคน นี่คือโหมดยากนะ คือมันง่ายที่ว่าคือโหมดยากนะ แต่ถือว่าจบเกมทุกคน แปลว่าเราชนะ ศัตรูดังไม่ทัง